ชมบทบาทและเสียงร้องจากพระเอกผู้นำทีมงานครับพี่น้อง
พอทีนะคุณ การุณผู้ชายคณะ อย่าคิดเอาความโสภา พระหัวใจ ผู้ชาย คุณสวยคุณเด่น ใครเห็นเป็นต้องงมงาย อดรักคุณนั้น ไม่ได้ ยอมตายแทบเบื้องบาทคุณ คุณฆ่าผู้ชาย ให้ตายมาแล้วมากล้น ไม่พ้นไปได้สักคน หน้ามนช่างไม่ การุณ อีกสักเท่าไร ถึงจะพอใจ ของคุณ ผู้ชายทั้งโลกคงวุ่นเสน่ห์ของคุณ นั้นแรงเหลือเกิน หรือถือว่าสวยหรือถือว่ารวยสูงด้วยยศศักดิ์ วันหนึ่งถ้าปีกหง หักแล้วคุณจะสิ้นคนสรรเสริญ สิ้นสาวคราวใด ใครใครเขาก็คงมาน แล้วคุณจะร้ายดินดานมัวหลงเพลินแต่คำอ้อยอ คุณคงภูมิใจ ที่ใคร พากันรุมรัก แต่แล้วก็ต้องอกหัก เพราะหลง รักคุณนั้น หนอ คุณคิดแจกจ่าย หัวใจ ไม่รู้จักพอ ผลกรรมที่คุณนั้นก่อสักวันเถอะหนอ คุณจะร้องไห้
สำหรับคนที่ขอเพลงมาพอหรือยัง
ทำใจไว้เพื่อน รับรางวัลก่อน
แบงค์รับรางวัลก่อน ขอบคุณคุณพี่ฮะที่ขอเพลงพอหรือยัง
อันนี้มึงบอกชื่อเพลงหรือมึงบอกให้เขาหยุดร้อง
จัดไปนะครับ3ผลงานเพลง มีเพลงน้ำท่วม เพลงอีแม่ แล้วก็เพลงพอหรือยัง รวมกันน้ำท่วมอีแม่พอหรือยัง
ร้องทีละเพลงก็ได้
ไอ้มึงเศร้าอยู่มึงหันมายิ้มมากู
มันไม่อยาก
ขำอีแม่
มันไม่อยากมึงเครียดไงเพื่อน
ช่วยกันตรวจเวรยามภายใน
ตัวโย
มีอะไรผิดปกติก็บอกกันด้วย
นี่แล้วอย่าผิดกฎเขาล่ะเขามีกฎอยู่
ไม่ต้องไปเตือนหรอกมึงบอกเลยเถอะ
โอ้
ฟังทีนะคุณ การุณตัวน้องคณา ที่น้องใจสามชั่วช้า
เสียงคุ้น
เหมือนว่าจะ กล่าวย้ำ ผู้หญิง ร้องไห้ ก็ใคร
ว่าใช่ไหม
โลนอสร้างกรรม จมเหวก็มา
เสียงใคร
เบื้องต่ำ
ไม่รู้
เพราะความใจดำผู้ชาย ไม่เคยเร่รวนเที่ยวจุดชนวนสร้างรัก
มาไง
แต่แล้วก็ต้อง อกหัก
อธิยา
เพราะรักของความโชคร้าย น้องต้องไกลห่างครวญคราง เหมือนคนใกล้ตายวันนี้ที่น้องแพ้พ่ายเพราะใจทั้งใจ ไม่เคยมา
หรือถือว่าสวยหรือถือ
นี่
ว่ารวยสูงด้วยยศศักดิ์ วันหนึ่งถ้าปีหงหัก แล้วคุณจะสิ้นคนสรรเสริญ สิ้นสาวคราวใด ใครใครเขาก็คงมา แล้วคุณจะร้ายดินได้
ไม่เคยลงเพล นกับคำป้อยอ อันความจริงใจ คุณคือผู้ชายยอดรัก น้องนี้รักพี่ มากนัก ไม่พัก รักพี่ เลยน้อง
อีแม่ลองตอนไหน
คุณ คิดแจกจ่าย
คุณ
หัวใจ ไม่รู้จักพอ
คน กรรม ที่เรานั้นก่อ สักวันเถิดหนอ ว่าจะเข้า ใจ
เจ้าเขาห้ามโดนตัวกันนะ
พี่จ๋า
อย่าโดนตัว
เดี๋ยวก็ออกมาดิ
มาได้ยังไงเนี่ย
อย่าให้เขาเคลียร์กัน
ทิตยา
พี่สุริโย
มาได้ไง